กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วใครเอ่ยเจอกันเป็นประจำเจอกันทุกๆวันเจอกันเช่นเคย <laughs> เจอกันจนไม่รู้จักเบื่อก็คือน้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะเจอกันวันนี้กับการคำนวณอะไรเอ่ยรัฐบาลชุดวินหลายๆท่านติดตามรับชมรัฐบาลชุดวินอยู่นะครับขอบคุณมากๆเลยก็ไม่ค่อยได้มีเวลาคำนวณลงให้นะฮะน้องเอไม่ได้คำนวณวันนี้มีอะไรมานำเสนอพี่ๆทุกท่านนะครับก็จะมีรัฐบาลชุดวินนะฮะสองตัวสามตัวนะฮะเลขเข้าดีนะ นะครับผมแล้วก็จะเป็นแนวทางออมสินแล้วก็แนวทางธกสไม่รู้มีหรือเปล่าเห็นน้องเอเอ่อปริ้นกระดาษมาให้ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเหมือนทุกๆครั้งนะฮะสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเราก็จะมีชุดการคำนวณของพวกเราเองนะฮะ อาจจะคำนวณเร็วคือ ในห้องเนี่ยในกลุ่มของผมเนี่ยอาจจะลงไว้นานแล้วนะ นะฮะในในกลุ่ม ไลน์ นะครับก็ในห้องเนี่ยลงไว้นานแล้วแต่ใน YouTube หรือว่าทาง Facebook เนี่ยจะลงไว้แบบ เอ่ออาจจะช้าสักนิดนึงเพราะว่าลงไวพี่ๆก็ไม่ได้ดูกันเนาะใช่ไหม <laughs> นะพี่ๆก็ไม่ได้ดูกันก็เลยลงให้ช้าลงก่อนวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับนะฮะก็ประมาณนี้เลย นะครับผม นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่แบ่งปันให้ได้รับชมกันเลยนะจ๊ะ มาครับเราพร้อมหรือยังเตรียมปากกาเตรียมสมุดเตรียมแคปหน้าจอกันไว้ได้เลย การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดรัฐบาลออมสินหรือว่าธกสเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลยนะครับหลายๆท่านบอกว่าผมใส่แว่นแล้วโอ้โห ทำไมแบบ หล่อจัง <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะบอกว่าซื้อร้านไหนมาเผื่อพี่ๆอยากจะไปซื้อกันบ้างแว่นนะใส่แล้วดูหล่อดูเท่มีสไตล์นะครับราคาประหยัดด้วยโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ก่อนนะฮะสำหรับรัฐบาลชุดวินนะสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับ นะฮะ อ่าเห็นกันหรือเปล่านะฮะบายคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะ รัฐบาลชุดวินนะครับได้แก่สอง ขออภัยฮะห้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับ ห้า สอง ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง เก้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับก็ลองจับสองตัวแล้วก็สามตัวดูนะครับว่าเป็นแบบไหนบ้าง อ่า นี่คือสำหรับ รัฐบาลชุดวินนะครับแล้วต่อมาเนี่ยจะเป็นแนวทางออมสิน นะฮะแนวทางออมสินงวดประจำวันที่สิบหกนะสิงหาคมนะฮะ ก็ได้แก่นะครับเด่นเก้ารองศูนย์นะ เน้น เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสี่ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า เก้าหก แปด เก้าหนึ่ง สาม เก้าเจ็ด สอง เก้าสี่ นะครับก็คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับ นะฮะ เป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ชุดสุดท้ายจะเป็นธกสนะครับ นะฮะมาเรามารับชมกันครับ นะฮะธกส ให้เด่นสามรองสี่ เน้น สามเก้า สามสอง สามแปด สี่สาม สี่ห้า สี่หก สามเจ็ด สี่แปด เห็นกันนะ แปด สามเก้า หก สี่สาม เจ็ด สามแปด นะครับ การคำนวณนะครับวันนี้จบลงไปทั้งหมดแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะครับนะฮะแล้วก็มาลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ